15 นาที
คุณแม่สุตา นันทจักร ที่ท่านเคยกระทำมาเมื่อครั้งที่ท่านยังมีชีวิตอยู่ และด้วยบุญกุศลทั้งปวงที่พวกเราได้ร่วมกันกระทำในวันนี้จงเป็นพลวปัจจัยหนุนนำส่งดวงวิญญาณของคุณแม่สุตา นันทจักรจงมีสุคติภพเป็นเบื้องหน้าโน้นเทอญ การประกอบพิธีกรรมทางศาสนาก็เป็นที่เสร็จสิ้นเรียบร้อยแล้วนะครับ ก่อนอื่นที่จะมีการทอดผ้าบังสุกุล ซึ่งเป็นลำดับขั้นตอนในการฌาปนกิจศพคุณแม่สุตาผู้วายชนม์ในวันนี้นะครับ ซึ่งทางเจ้าภาพได้เตรียมผ้าบังสุกุลชุดเล็กไว้ทั้งหมด 30 ผืน ชุดพิเศษอีก 3 ผืน และชุดมหาบังสุกุล ทางเจ้าภาพไม่รู้จะมอบหมายให้ท่านใด ก็เลยเรียนเชิญทั้งสองท่าน ต้องกราบขอบพระคุณท่านดร.สมชอบ นิติพจน์ และคุณนภัสกร ทรัพยสิทธิ์ที่ให้เกียรติมาร่วมงานกับทางเจ้าภาพ และทางเจ้าภาพได้เรียนเชิญทั้งสองท่านขึ้นทอดผ้าชุดมหาบังสุกุล ต้องกราบขอบพระคุณทุกท่านเป็นอย่างสูงยิ่งนะครับ ทางเจ้าภาพได้เตรียมผ้าบังสุกุลชุดเล็กไว้ทั้งหมด 30 ผืน จะแบ่งออกเป็นชุดที่ 1 ชุดที่ 2 และชุดที่ 3 ชุดละ 10 ท่าน ชุดที่ 1 กับชุดที่ 2 กระผมจะให้แขกผู้มีเกียรติที่เป็นตัวแทนทอดผ้าบังสุกุลทั้งสองชุดนะครับ คือชุดที่ 1 ชุดที่ 2 วางผ้าบังสุกุลแล้วก็กลับมานั่งในที่นั่งของตัวเอง แต่ชุดที่ 3 มี 10 ท่าน ขอเรียนเชิญท่านได้วางผ้าบังสุกุลและก็รับพรจากภิกษุที่ไปพิจารณาผ้าบังสุกุลนะครับ และก็กลับมานั่งที่นั่งของท่านนะครับ เมื่อทางเจ้าภาพพร้อมแล้ว กระผมขออนุญาตนำเรียนเชิญตัวแทนของเจ้าภาพทั้งหมด 10 ท่าน เพื่อที่จะเป็นผู้เชิญผ้าบังสุกุล มอบผ้าบังสุกุลให้ตัวแทนได้ทอดถวาย 10 ท่านนะครับ ท่านแรกก็คือนางไฮคำ ศรีดาแก้ว สอง นางสาวฟ้ารดา นันทจักร สาม นางวิมลศิลป์ บ้องชมโพ สี่ นางกัญจนา นันทจักร ห้า นางคำศรี นันทจักร หก นางสาวประกอบแก้ว นันทจักร เจ็ด นางกองมี จันทโรรุณ 8 นางสาวจินตนาจันทโรรุณ นางสาววาสนาบัวเริง นางชวีวันศรีวรงค์ ครับ ย่างคือถือว่าเป็นตัวแทนอย่าซื้อนะเป็นตัวแทนมอบเป็นตัวแทนมอบครับเป็นตัวแทนมอบยืนอันนั้น ยืนเรียงแถว เรียนเชิญลูกหลาน เป็น9ท่านนะครับผมตาไม่ค่อยดี เป็น9ท่านต้องขออภัยเป็นอย่างสูง เมื่อทางเจ้าภาพพร้อมแล้วก็ผมขอเรียนเชิญแขกผู้มีเกียรติ เป็นตัวแทนทอดผ้าบังสุกุลในชุดแรก10ท่านนะครับ ท่านที่1คุณพ่อ นันนันทจักรครับ ท่านที่1คุณพ่อประนันนันทจักร ท่านที่2นายสมัยนันทจักร ท่านที่3นายวิ ศรีวรม ท่านที่4นางดอกไม้ ท่านที่3นายวิศรีวรมนะครับท่านที่2นายสมัยนันทจักร ท่านที่4นางดอกไม้นันทจักรครับ ท่านที่5พ่อไผ่ทองนันทจักร ท่านที่6นางยามดีนันทจักรครับ นางยามดีนันทจักร ขอเรียนเชิญตัวแทนครับ ขอเรียนเชิญนางยามดีนันทจักรไม่มาขอเรียนเชิญตัวแทนนะครับ ท่านที่7นางวรรณภายาหัด ท่านที่8ท่านอดีตกำนันตำบลกุตะไก้คุณพ่อตีโตนีครับ ท่านที่9ท่านอดีตสปต.มุนศรีดาแก้ว มาไหมครับ ขอเรียนเชิญท่านอดีตผู้ใหญ่ เอ็นดูแสนเด็กเป็นตัวแทนของคุณพ่อบุญศรีดาแก้วครับ ท่านที่10ท่านอดีตผู้ใหญ่บ้านนาดอกไม้หมู่11พ่อแว่นละไม้ขอกราบเรียนเชิญครับ ท่านรองเกษม เป็นตัวแทนของ ท่านอดีตผู้ใหญ่แว่นละไม้ครับ ขอเรียนเชิญท่านที่มีรายนามดังต่อไปนี้เป็นตัวแทนทอดผ้าบังสุกุลในชุดที่สอง ท่านที่หนึ่งท่านผู้ใหญ่เอ็นดูแสงเดชครับ ท่านผู้ใหญ่เอ็นดูแสงเดชครับอีกรอบหนึ่ง ท่านที่สองท่านอดีตสอบตวุฒิชัยแสนผล ท่านที่สาม